สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะ ปู้จะชวนนะคะมาทำข้าวเม่ามูนน้ำกะทิค่ะ ส่วนผสมน้อยนะคะ เพียงแค่ 4 อย่างเท่านั้นเอง สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ มะพร้าวทึนทึกนะคะ ลูกนี้นะคะ ปู้ซื้อมานะคะ ลูกละ 20 บาทค่ะ เดี๋ยวจะมา นี่เขาปอกเปลือกมาให้บางส่วนนะ เดี๋ยวปู้จะปอกเปลือกออกมาอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็เฉาะนะคะ แล้วก็เอาที่ขูดนะคะ มาขูดเอาเฉพาะเนื้อนะคะ โอ้ยนี่มันแก่เกินไปแล้วค่ะ มันเลยคำว่าทึนทึกไปแล้วนะ ทำไงดีอ่ะ แม่ค้าหลอกค่ะ ข้าวเม่าในชามนี้นะคะ 500 กรัมนะคะ แล้วนำกะทินะคะ หัวกะทิล้วนๆเลยนะ ตั้งไฟนะคะ ตั้งไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางค่อนข้างอ่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเทผสมกับในส่วนของข้าวเม่านะคะ นี่ร้อนควันเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะเนี่ย เอาแค่แบบเดือดเบาๆนะคะ ไม่ต้องเดือดพล่านนะคะ ผิดหวังกับมะพร้าวค่ะ มันไม่ใช่มะพร้าวทึนทึกนะ มันเลยเบอร์ มันเลยไปหลายเบอร์แล้วค่ะ แต่ปู้ก็พยายามขูดเอาเท่านี้ค่ะ ขูดได้ไม่เกลี้ยงนะ ยังเหลือตั้งเยอะนะคะ ก็เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ พอกะทินะคะ เริ่มเดือดเบาๆนะคะ ปู้จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ พร้อมด้วยเกลือค่ะ คนนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้น้ำตาลละลายนะคะ เดี๋ยวปู้ปิดไฟแล้วนะคะ จะคนต่อไปให้น้ำตาลละลาย แล้วก็เดี๋ยวเทนะคะ เทลงไปบนชามข้าวเม่า มะพร้าวค่ะ ใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากันนะ ตอนนี้จะเป็นน้ำๆแฉะๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะปิดฝาค่ะ ปิดฝาแล้วตั้งพักทิ้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ให้ตัวข้าวเม่านะคะเขาดูดเอาน้ำกะทิลงไปค่ะ น้ำกะทินะคะ ใช้หัวกะทินะ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ ใช้หัวกะทิล้วนๆนะคะ เข้มๆ ข้นๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวน้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดา หรือว่าน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีก็ได้ ผู้ใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ฟอกสีค่ะ เอาละ เดี๋ยวจะปิดฝานะคะ แล้วตั้งทิ้งไว้1ชั่วโมงค่ะ หลังจากผ่านไปนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็กลับด้านค่ะ กลับล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วก็ปิดฝาต่อนะคะ อีก 30 นาทีค่ะ ก็ตัวกะทินะคะ จะดูดซึมเข้าไปในตัวข้าวเม่าจะนุ่มนะคะ จะมีความนุ่มนวล หอมอร่อยนะคะ หอมหวานอร่อยนะคะ อันนี้เป็นกรณีที่ว่าผู้ใช้ข้าวเม่าที่ค่อนข้างแข็งนะคะ ได้มาค่อนข้างแข็งแล้วก็แช่ฟรีซเอาไว้เป็นเวลานาน เป็นเดือนแล้วนะคะ สำหรับคนที่ได้ข้าวเม่ามาใหม่ๆ ไม่ผ่านการแช่เย็นใดๆเลยนะคะ ถ้าเป็นข้าวเม่าใหม่ๆเลยนะ ก็จะใช้เวลาไม่นานค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชม ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้เพื่อนๆ รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ